อาจารย์สมเกียรติวันนี้ดีใจมากที่ได้คุยกับอาจารย์เพราะว่า
ครับ
อาจารย์เป็นคนที่เรียนเก่งมากๆคนหนึ่งใช่ไหมครับเห็นบอกว่าประวัติเนี่ยได้ที่หนึ่ง2 ปีติดเลย
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสมัยตอนที่อาจารย์เรียนเนี่ยอาจารย์อ่านหนังสือยังไงแล้วก็เรียนตั้งใจแค่ไหนอะครับ
ก็เรียกได้ว่าขยันเรียนนะครับ จริงๆแล้วคิดว่ามีเพื่อนที่เก่งกว่าผมเยอะนะครับแต่ว่าผมเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็มีโอกาสได้มาเรียนในกรุงเทพนะครับ
อาจารย์เกิดจังหวัดอะไรนะครับโทษครับ
ผมเกิดที่เชียงรายแต่ว่าไปโตที่อุดรธานีนะครับแล้วก็เรียนในโรงเรียนประจำจังหวัดมาก็เป็นโรงเรียนที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับแล้วที่ดีมากๆเลยก็คือได้มีโอกาสมาเรียนต่อที่กรุงเทพในโรงเรียนที่ถือว่าเป็นสุดยอดในเวลานั้นเหมือนกันก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาซึ่งมีอาจารย์ที่ดีแล้วก็มีเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันที่ดีเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันดีครับบรรยากาศกระตุ้นให้พวกเรา ใฝ่หาความรู้ให้พวกเราได้ศึกษาแล้วพอเรียนด้วยกันหลายๆคนแล้วมันสนุกฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งเนี่ยการเรียนรู้ ภายใต้บรรยากาศที่ดี พร้อมกับเพื่อนที่เขาก็อยากเรียนด้วยใฝ่เรียนด้วยเนี่ย มันสนุกนะฮะแล้วมันแข่งกันแล้วมันทำให้แต่ละคนเก่งขึ้นทุกคนมันไม่มีความรู้สึกอิจฉาริษยาไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างนั้นระหว่างเพื่อนฝูงกันเลย ดีมากๆเลยครับ
ไอ้การแข่งกันเนี่ยมันเป็นยังไงอาจารย์ลองยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ายุคนั้นเนี่ยมันเวลาแข่งกันเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงอะครับกับเพื่อนๆ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับมีโจทย์คณิตศาสตร์สักข้อหนึ่ง แล้วก็ตำราเขาเฉลยว่าโจทย์ข้อนี้ต้องแก้โดยวิธีแบบนี้ สิ่งที่พวกเราแข่งกันก็คือเราจะหาวิธีที่สวยกว่าแจ๋วกว่าเจ๋งกว่าในการแก้โจทย์ข้อนั้นได้ยังไงหรือใครได้เร็วกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับใครจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆที่ทุกคนคิดไม่ถึงถ้าใครคิดอย่างนั้นได้ไม่มีรางวัลอะไรมากครับแต่เพื่อนฝูงคิดว่าไอหมอนี่แน่ไอความรู้สึกอย่างนี้ครับเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยดีกว่าที่ไปสอบได้คะแนนดีๆตัวจริงด้วยนะครับแต่หมายความว่าการยอมรับในหมู่เพื่อนๆเราเนี่ยว่าไอ้หมอนี่เยี่ยมนะ หรือสาวๆมองว่าไอ้นี่เท่นะอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นความรู้สึกที่ตอนเป็นวัยรุ่นมันเป็นความรู้สึกที่มันดีมากๆนะครับ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่า มันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำให้เราเห็นว่าถ้าเราลงมือทำอะไร เรามีโอกาส ทำความเข้าใจเรามีโอกาสเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆได้ และความรู้สึกแบบนี้มันเป็นกำลังใจมันเป็นฐานให้กับตัวเราเองนะครับ อย่างตัวผมเองพอ